ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมจะมารีวิวอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะฮะเป็นอาชีพที่ฮิตมากๆในเกม khanonline นะฮะ ชื่อว่าอาชีพ knight นะฮะทั้งสายถึก สายชนและก็สายตีโหดมากนะครับ มาดู skill ของ knight ก่อนนะฮะก็จะมี skill นี้ Heavy Armor ฮะพลังป้องกันมี Berserk ก็เพิ่มพลังโจมตีนะฮะแล้วก็มี Speed of Vitality อ่านถูกไหมเนี่ย เพิ่มความไวนะฮะและ skill Battle Soul หรือเรียกว่า skill หมี skill หมี นะฮะเพิ่มพลังป้องกันแบบสุดยอดสุดยอดมากๆนอกนั้นก็เป็น skill ตีก็ไม่บอกกันค่อยมา ตอนเล่นเดี๋ยวจะรู้เองนะฮะ ผมจะรีวิว skill 3 skill นี้แล้วกันนะฮะ มาดู skill แรกก่อนนะครับ skill แรก skill Heavy Armor แล้วกัน Heavy Armor ก็เป็น skill ที่เพิ่มพลังป้องกันนะครับเดี๋ยวมาดูว่ากบมันตีเราเท่าไหร่ก่อน กบตีเรา 3,500 3,200นะฮะ3,200พอเดี๋ยวตาย มาดูใส่ Heavy Armor ฮะ ปึ๊บ ตีสิ ตีเลย 2,900 3,100 3,100 3,100ก็หายไปประมาณ300นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ มาดู skill ที่2กันดีกว่า skill Berserk เพิ่มพลังโจมตีนะครับ ผมจะใช้เวทนี้ฮะเวทโซเบนสแลชอ่านถูกไหมเนี่ย โซบานสแลช โซบาน อ่านซะนะ ตีนะฮะตีเป็นเวทแล้วกันนะ ปกติ knight มันจะตี triple เอาฮะ เพิ่ม 17,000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  นะครับ ดูใส่เวทนี้ฮะ เพิ่มพลังโจมตีนะฮะ เพิ่มพลังโจมตีก็ มากบ มาเซ่มาเซ่กบ เอาแต่กบนะอิมไม่เอา ดูฮะ 23,000 23,000อีมิสเราไม่มีเวทมีนะ23,000ฮะเมื่อกี้ 17,000ใช่ไหมเพื่อน โอ้เพิ่มมาเยอะมากนะเพิ่มมาเยอะมากๆครับ22,000 22,000โอ้โหเพิ่มมาแบบ 5,000 เลยเหรอ แรงมาก เพิ่มมาแบบแรงมากๆครับ อันนี้เป็น skill วิ่งฮะวิ่งไวฮะวิ่งไว Knight นี่ก็จะเป็นพวกสายแท้งฮะสายนำ สายชนเลยฮะถ้าเล่นพวกเกมพวก RPG ก็สายโรมมิ่งฮะ เกมพวก MOBA นะสายโรมมิ่งฮะ ไม่ใช่สายโรมมิ่งสาย tank roaming ด้วยแหละ นะฮะ มาดูเวทหมีกันดีกว่าเวทหมีเวทหมีเวทนี้ฮะ เวทหมี Battle Soul นะฮะ Battle Shot ล่ะ ผมอ่านผิดนี่หว่า ดูฮะมันตีเท่าไหร่ 3,000 2,900นะครับดูเป่งหมีนะเพื่อ เหลือ800 900 800แต่อยู่ได้แป๊บเดียวนะฮะดูนะ ไม่ใช่ดิหมีอยู่นี่มันอยู่ได้แป๊บเดียว แต่ก็นานนะนานนะถือว่านานนะฮะ นี่ฮะตรงนี้ฮะ skill delay ฮะ ถือว่านานนะถึงว่าตีกิวมันทำไมถึกจังเลยนะ จากโดน 3,000 เหลือ 700ฮะ ถือว่าอึดมากครับอึดมากๆอึดสุดยืนนานมากๆฮะนานมากๆแล้ว delay ใช้ได้เลยไหมเนี่ย ยอดกบ2ตัวตีถ้าไม่เข้าเลยฮะ วันที่ผมรีวิวมิโกะนั่นเขาจัดกิจกรรมนะฮะมันเลยตีแรงมากตีทีเป็นหมื่นนะฮะ วันนี้เขาไม่ได้จัดกิจกรรมนะฮะม่อนก็เลยตีเนี่ยเบาๆแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวทีนี้จะเบ่งหมีได้เลยไหมพอหมดแล้วนะฮะ หมดแล้วหมดแล้วแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวหมีแป๊บเดียว กลับมาตี 3,000 เหมือนเดิมแล้ว อ๋อไม่ได้ แสดงว่า delay ผมไม่แน่ใจว่า delay กี่นาทีนะฮะ delay กี่นาทีไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาอีกทีแล้วกันนะครับน่าจะประมาณสักพักนึงอ่ะมันจะกลับมา delay อีกทีนึง โอเคครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะฮะยังไงก็ ฝากช่วยกดไลค์กดติดตาม MrTONz ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายนะครับ